สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะก็พบกับคุณครูหวานเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะคุณครูหวานก็มีนิทานค่ะนำมาให้เด็กๆได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปดูกันเลยนะคะ
นิทานเรื่อง ลมกับพระอาทิตย์ วันหนึ่ง ที่อากาศสดชื่นแจ่มใส ลมและพระอาทิตย์ได้มาพบกัน
สวัสดีพระอาทิตย์ วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะ คงเป็นเพราะข้าแน่ๆเลย สวัสดีลม แต่ข้าว่าเป็นเพราะแสงแดดอ่อนๆของข้ามากกว่า
ทั้งสองได้ถกเถียงกันว่าใครคือผู้ที่แข็งแกร่งมากกว่ากัน จนในที่สุดก็มีนักเดินทางเดินทางผ่านมาพอดี ทั้งสองจึงตกลงกันได้ว่า หากผู้ใดสามารถทำให้นักเดินทางถอดเสื้อผ้าที่สวมใส่ออกจากตัวเขาได้ เมื่อนั้นก็จะได้เป็นผู้ชนะ
ได้เลย มาดูซิว่าเจ้ากับข้าใครจะชนะ ได้เลย งั้นข้าให้เจ้าเริ่มก่อนเลยก็ได้
เมื่อได้คุยกันจบ ลมเป็นฝ่ายเริ่มก่อน มันไม่รอช้า มันรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ เป่าลมใส่นักเดินทางอย่างแรง ด้วยแรงลมที่แรงมาก นักเดินทางจึงรีบกระชับเสื้อให้แน่นแนบติดลำตัว เพื่อไม่ให้เสื้อผ้าปลิวสะบัด
โอ้ย ทำไมไม่ยอมถอดสักทีนะ ข้าจะหมดแรงแล้วเนี่ย ได้เวลาของข้าแล้วล่ะ คอยดูนะ
หลังจากนั้น พระอาทิตย์ก็เริ่มลงมือ พระอาทิตย์ค่อยๆเริ่มฉายแสงเจิดจ้าทีละนิดทีละนิด นักเดินทางก็เริ่มรู้สึกร้อนขึ้นเรื่อยๆ และพระอาทิตย์ก็ได้ส่องแสงให้จ้ามากขึ้น มากขึ้น ด้วยความร้อน นักเดินทางจึงเดินต่อไปไม่ไหว เขาจึงมาหยุดที่บึงน้ำแห่งหนึ่งพอดี ด้วยความร้อนและความเหนื่อยล้า เขาจึงถอดเสื้อผ้าออก และได้ลงไปเล่นน้ำเพื่อคลายร้อน ดังนั้น พระอาทิตย์จึงเป็นฝ่ายชนะในที่สุด
เด็กๆคะ เมื่อกี้ก็นิทานนะคะ ก็จบลงไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นนิทานเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ลมกับพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ เอ๊ะ เด็กๆคะ ดวงอาทิตย์ค่ะ มีลักษณะเป็นแบบไหนคะ อ่า เป็นรูปวงกลมใช่ไหมคะ แล้วก็ดวงอาทิตย์ค่ะ เป็นดาวนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ แล้วก็พื้นผิวของดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะมีอุณหภูมินะคะ ที่สูงมากเลยนะคะ ทำให้สิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่สามารถอยู่ได้นะคะ เด็กๆคะ ค่ะ แล้วก็แสงของดวงอาทิตย์ค่ะ เด็กๆคิดว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ อ่า ไม่รู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะไปเรียนรู้กันเกี่ยวกับประโยชน์ของแสงของดวงอาทิตย์กันนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเกี่ยวกับประโยชน์ของแสงดวงอาทิตย์กันนะคะ สำหรับแสงของดวงอาทิตย์นะคะ ก็มีประโยชน์นะคะ แก่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยนะคะ บนโลกของเรานะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือมองเห็นนะคะ ทำให้เราเนี่ยมองเห็นสิ่งต่างๆมากมายเลยนะคะ อ่า แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเรานะคะ อย่างต่อไปค่ะ ช่วยในการสร้างอาหารของพืชนั่นเองค่ะ ต่อไปเลยนะคะ ทำให้เกิดปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำนะคะ แล้วก็ช่วยในการถนอมอาหารนั่นเองค่ะ ช่วยในการระบบหมุนเวียนของน้ำนะคะ ช่วยฆ่าเชื้อโรคค่ะเด็กๆค่ะ แล้วก็แสงของดวงอาทิตย์นะคะ ยังช่วยในการผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะ และโลกของเรานะคะ หมุนรอบตัวเองใช่ไหมคะ ก็แสงของดวงอาทิตย์ค่ะ ทำให้เกิดกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ โลกนะคะ หมุนรอบดวงอาทิตย์ค่ะ ทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ แสงของดวงอาทิตย์เนี่ยก็ให้ประโยชน์แก่มากมายต่อสิ่งมีชีวิตเลยใช่ไหมคะ ช่วยในการถนอมอาหาร ช่วยในการผลิตกระแสไฟฟ้าใช่ไหมคะ แล้วก็ยังทำให้เรานะคะ มองเห็นสิ่งต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมของขวัญก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ